สวัสดีค่ะพบกับสะเก็ดข่าวสะเก็ดข่าวแรกระวังเหยียบน้องเดี๋ยวได้ร้องกรี๊ดไปกันที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ แขกไม่ได้รับเชิญตัวยาวสามเมตรมาเยี่ยมถึงหน้าร้านก็น้องงูเหลือมค่ะเลื้อยมามองหาถึงหน้ากระจกเลยนะคะเจ้าของร้านเลิกลากแล้วหนึ่งแบบนี้กู้ภัยต้องเข้าแล้วค่ะและระหว่างที่รอพี่กู้ภัยน้องเหลือมก็เลื้อยไปขดอยู่ที่ใกล้เสาเจ้าของร้านก็เลยติดป้ายเตือนคนผ่านไปผ่านมา พอพี่กู้ภัยมาถึงค่ะน้องก็ยอมให้จับโดยดีน่ารักแบบนี้วันหลังมาใหม่ก็ไม่ติดนะจ๊ะหยอกหยอก
Okay. Okay. Yeah.
ส่วนสะเก็ดข่าวต่อมาพี่กู้ภัยไม่ได้พักมาอบรมดับเพลิงมาค่ะสาธิตให้ดูถ้าเจอไฟลุกแบบนี้ห้ามใช้น้ำดับมันจะพรึบอุ้ยน่ากลัวที่ถูกต้องนะคะใช้ผ้าชุบน้ำดับง่ายๆแค่นี้ที่สำคัญอย่าตกใจอ่ะใครดูไม่ทันพี่กู้ภัยสาธิตให้ดูชัดๆอีกครั้ง
Wow.
อ้าวพี่กู้ภัยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาและสะเก็ดข่าวส่งท้ายไปดูความรักความอบอุ่นของคุณครูกับนักเรียนไปที่จังหวัดลพบุรีค่ะ นี่เป็นบรรยากาศวันปิดภาคเรียนแต่ไม่ใช่ปิดภาคเรียนธรรมดาธรรมดานี่เป็นวันสุดท้ายของโรงเรียนสี่แก้วอนุกูลด้วยเคยเป็นบ้านหลังที่สองอยู่ครบหนึ่งร้อยปีพอดิบพอดีแล้วก็กำลังจะปิดตัวลงวันนี้ค่ะเรียกว่างานนี้ไม่ได้มีแต่น้ำตาซึมๆแต่เสียงเพลงดังลั่นโรงเรียนก็น้องรุ่นปัจจุบันที่กำลังจะจบเขาไม่ปล่อยให้ความเศร้าครอบงำเอาจัดคอนเสิร์ตแบบย่อมๆในโรงเรียนช่างอบอวลด้วยความรักความคิดถึงกันตลอดไปค่ะ แม้โรงเรียนจะปิดตัวลงแต่ว่าความทรงจำอย่างชัดเจนค่ะและพบกันได้ใหม่ในสะเก็ดข่าวสวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ